สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจริลาขันสิงห์ นักศึกษาสาขาการประถมศึกษาชั้นปีที่สี่ รหัสนักศึกษา ห้าห้าหนึ่งเก้าหนึ่งแปดแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอาหารหลักห้าหมู่กันนะคะ อาหารหลักห้าหมู่ คืออาหารที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันห้าชนิด โดยนำอาหารที่มีสารอาหารเหมือนกัน มาไว้ในหมวดหมู่เดียวกัน ซึ่งคนเราในแต่ละวันนั้นต้องการสารอาหารทั้งห้าชนิด ดังนั้นเราควรกินอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ค่ะ อาหารหมู่ที่หนึ่ง ได้แก่ เนื้อสัตว์ ไข่ นม และถั่วเมล็ดแห้ง โดยจะให้สารอาหารประเภทโปรตีนค่ะ อาหารหมู่ที่สอง ได้แก่ ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก และมัน ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตค่ะ อาหารหมู่ที่สาม คือผักต่างๆ ให้สารอาหารประเภทวิตามินและแร่ธาตุ อาหารหมู่ที่สี่ ผลไม้ต่างๆ ให้สารอาหารประเภทวิตามินและแร่ธาตุ เช่นเดียวกับอาหารหมู่ที่สามค่ะ และอาหารหมู่ที่ห้า ได้แก่ น้ำมันและไขมันจากพืชและสัตว์ ให้สารอาหารประเภทไขมัน ค่ะ เราก็ทราบกันไปแล้วนะคะสำหรับอาหารทั้งห้าหมู่ โดยจะให้สารอาหารที่แตกต่างกันไป ดังนั้นในแต่ละวันเราควรเลือกรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ค่ะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ